สวัสดีครับ รายการอาจารย์มานพพบปัญหาในครั้งนี้นะครับ ผมจะมาเล่าเรื่องของลูกค้าของผมรายหนึ่งครับ ก็มาเรียนในคอร์สฝึกงานในสำนักการบัญชีรุ่นสองนะครับกับ Yellow การบัญชี ท่านนี้เนี่ยผมเพิ่งจะทราบว่าเขาเนี่ยกำลังจะเรียนจบปริญญาตรีในสาขาการบัญชีนะครับแล้วก็มาลงคอร์สฝึกงานในสำนักการบัญชีกับ Yellow นะครับเขาก็มาเรียนแบบขยันขันแข็งเลยมาเรียนทุกวัน
ค่ะอาจารย์
เพื่อนคนอื่นไม่มาไม่เป็นไรแต่เขามาเขาก็มานั่งทำงานของเขากับพี่เลี้ยงนะฮะวันหนึ่งผมก็ได้มีโอกาสคุยกับเขาครับเขาบอกว่าเขากำลังจะเรียนจบแล้วเดือนเมษายนปีหกห้านี้
อือฮะ
แล้วก็ทำงานได้แล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นการเอาเอกสารมาคีย์บิลและยื่นภาษีรายเดือน แล้วก็ใช้งานกับโปรแกรมบัญชี Express ได้เขาก็บอกว่าเขาก็มีความมั่นใจมากกับการที่มาเรียนในครั้งนี้แล้วก็จะไปสมัครงาน คือก่อนหน้านี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาเรียนอยู่แล้วก็เรียนออนไลน์สองปีไงเรียนออนไลน์สองปีก็ไม่มีโอกาสได้ปฏิบัติจริงแล้วไม่ก็ไม่ได้เจออาจารย์อ่ะดังนั้นการเรียนมันก็ดูห่างๆอาจารย์ไปเขาเลยคิดว่าถ้าเกิดเขามาลงคอร์สนี้เนี่ยจะทำให้เขาเนี่ยเรียนจบและทำงานได้ แล้วก็มั่นใจฮะว่าไปสมัครงานแล้วสามารถทำงานให้กับผู้จ้างงานได้เขาเลยบอกว่าเขาไม่เสียใจเลยก็คือรู้สึกมีพลังมากที่ได้มาเรียนในคอร์สนี้เพราะว่าทำให้เขาเกิดความมั่นใจว่าจบแล้วทำงานได้จริง อาจารย์เจี๊ยบอาจารย์เจี๊ยบมีมุมมองยังไงกับเขาครับว่าเขาคิดถูกแล้วใช่ไหม
คิดถูกค่ะอาจารย์ก็มีโอกาสได้พูดคุยกับเขาอยู่เหมือนกันนะคะเขาก็แจ้งว่าเออเนี่ยเป็นความโชคดีหรือโชคร้ายไม่รู้นะคะที่ที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นก็คือในช่วงของโควิดในความโชคร้ายก็คือมีเหตุการณ์โควิดไม่ได้ไปมหาลัยเลย
อืม
ในความโชคดีก็คือเอ้ยโควิดเรียนออนไลน์ใช่ไหมว่างก็เลยมาลงคอร์สปฏิบัติจริงๆเพื่อให้เห็นเอกสารจริงโดยอาศัยจังหวะว่าเวลาที่เขาจบแล้วเนี่ยปริญญาตรีเนี่ยเขาจะมีความรู้ไปทำงานได้เลยโดยไม่ต้องไปให้ใครสอนงานเลย แล้วก็เขาบอกว่าเขาไม่ต้องไปเสียเวลาที่จะไปเริ่มต้นใหม่เลยเพราะว่าทั้งเรียนได้ทฤษฎีด้วยได้ปฏิบัติไปด้วย
อืม อืม
แล้วก็จบได้วุฒิปอตรีไปด้วยเลย
ได้วุฒิปตรีแล้วก็มาฝึกงานสองเดือน
ค่ะ
ก็สามารถกล้าที่จะไปสมัครงานได้นะ
ใช่ค่ะมีความกล้าที่จะไปสมัครงานแล้วก็ไม่ต้องไปเรียนรู้ใหม่แล้วค่ะคือยื่นภาษีได้บันทึกบัญชีเป็นแล้วคล่องด้วยเจอบิลมาวิเคราะห์ได้หลากหลายประเภทธุรกิจเนี่ยเขาก็มีความพอใจอย่างมากเลยค่ะ
อืม เออ ซึ่งคู่แข่งของเขาก็น้อยลงเพราะว่ามีการเรียนจบกันหลายคนก็จริงอยู่ในแต่ละปีในช่วงโควิดแต่ว่าคนที่เรียนจบและทำงานได้อาจจะมีน้อยซึ่งเขาเป็นส่วนหนึ่งที่เรียนจบแล้วสามารถทำงานได้เพราะไปลงคอร์สเพิ่มในโควิดเราอาจจะมีอุปสรรคมีปัญหาใช่ไหมแต่มันก็มีโอกาสสำหรับคนที่คิดหาโอกาส
ค่ะ ค่ะ
โอเค